ก็เลยมาไลฟ์สดสักหน่อยหนึ่งครับผม <laughs> ไปตั้งแต่เช้าทำอยู่สองเครื่องครับผม เขามาตามเราก็ต้องไปช่วย ไม่มีค่าแรงครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปครับผม อ่า ทั้งของคุณยายวาดหรือ เอ่อ พี่สาวคนโตด้วยครับผม เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะเข้าไปชมคลิปครับผม เดี๋ยวว่างๆแล้วก็จะไปหาเพื่อนๆทุกๆคนครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆเลิฟทุกไลค์ครับผม ปิดไมค์ไปพักหนึ่งเลยครับผม เพราะว่าเขาเปิดเพลงร้องเพลงคาราโอเกะอยู่ครับผม ตอนนี้น่าจะเลิกแล้วครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอ่อ ทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ไม่รู้ว่าคุณยายวาดขึ้นไลฟ์หรือเปล่า ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยครับผม น่าจะขึ้นอยู่ครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ครับผม เป็นบรรยากาศ เอ่อ ทำนารอบสองไว้ครับผม ตอนนี้อากาศเย็น ข้าวก็เริ่มเหลืองนิดนิดหนึ่งครับผม ก็จะไลฟ์สักห้าสิบนาทีครับผม ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่ห้าสี่สิบเก้านาที ห้าสิบนาทีแล้วครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกเล็บทุกไลค์ ขอบคุณคำมอนด้วยครับผม ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวแวะเข้าไปชมคลิปครับผม เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะเข้าไปชมคลิปให้เลยครับผม เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับผม ทำอยู่แต่เครื่องครับผม <laughs> เอ่อ อย่างว่าแหละ เราทำนารอบสอง น้ำก็ลำบากครับผม คือต้องไปซ่อมเครื่องให้เพื่อนๆครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอ่อ ทุกเลิฟทุกไลค์ครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม ตอนนี้ก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วครับผมเอ่อ my friend thank you so much นะ bye bye ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกทุกท่านครับผม และพบกันในไลฟ์หน้าครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกทุกท่าน ขอบคุณคุณเยวาด เอ่อคุณพิราบขาวหรือคุณแมวดำครับผม เอ่ออาร่า my friend thank you <laughs> อาร่า my friend thank you so much เอ่อ <laughs> เอ่อเพื่อนเข้ามาอยู่สักหนึ่งนาทีครับผมเอ่ออาร่า my friend thank you thank you เอ่อ my friend thank you so much my friend thank you thank you กำลังจะลงไลฟ์เลยครับผม <laughs> ยกมือ bye bye ได้เลยครับผมเอ่ออยู่สักเอ่ออีกหนึ่งนาทีครับผมก็จะลงไลฟ์แล้วครับผม เอ่อ my friend thank you thank you อาล่า my friend thank you bye bye เพื่อน
ไม่อะไรอะ
ปูน